โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริงๆนะ ตอนที่ 9 ภาพวาดโปเกมอนยักษ์ปริศนา ถนนหมายเลข 106 ถ้ำหิน ถ้ำหิน ถ้ำแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านศิลปะในถ้ำ ซึ่งแสดงถึงเหตุการณ์เมื่อหลายพันปีก่อน แปลว่าโลกในยุคโบราณ ร่างดั้งเดิมเคยมีพลังมากกว่ามาก่อนงั้นเหรอ สุดยอดโปเกมอนโบราณ แข็งแกร่งจนน่ากลัวเลย แต่ที่ปรากฏตรงนี้ ดูเหมือนจะแตกต่างจากเมกาอีโวลูชัน วันนี้ดูเหมือนคำถามของฉันจะยังไม่ได้คำตอบสินะ เธอคือ อ่ะ ผมชื่อยูกิครับ เข้าใจแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักนะ ยูกิคุง ขออภัยด้วย ฉันชื่อไดโกะ ฉันสนใจหินหายาก ก็เลยเดินทางไปที่นั่นที่นี่ วันนี้การเดินทางพาฉันมาตรงนี้ แล้วเธอล่ะ มีคนฝากจดหมายมาให้คุณครับ ขอบใจนะ ดูเหมือนจะเจอปัญหาไม่น้อยเลยกว่าจะตามหาฉันเจอ ฉันควรจะตอบแทนเธอสักอย่าง ขอดูก่อนนะ เอา TM นี่ไปนะ โปรดรับไว้ด้วย มันเป็นท่าไม้ตายที่ฉันชอบ ท่าปีกเหล็ก ถ้าเธอไม่ติดอะไรที่ฉันจะถาม เธอรู้สึกอะไรเป็นพิเศษตอนดูภาพบนกำแพงนี่ไหม โลกดึกดำบรรพ์ในอดีตที่สูญหายไปหลายพันปี โปเกมอนในตำนานผู้มีพลังอันน่าเกรงขาม กลายเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นจากพลังนั้นชัดเจนจากการเห็นภาพวาดโบราณนี้ ใช่ แต่ไม่ใช่ทุกพลังจะเลวร้ายหรอกนะ เห็นได้ชัดว่าโปเกมอนของเธอมีความสามารถเช่นกัน ได้เห็นพวกเธอทั้งหมดด้วยกันแล้ว ฉันว่าเธอมีสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะเป็นแชมเปี้ยนของโปเกมอนลีกแล้วล่ะ ตราบที่เธอยังคงฝึกฝนต่อไปแหละนะ ขอให้โชคดี ฉันต้องไปแล้วแหละ มาคุโนชิตะ โปเกมอนเด็ดเดี่ยว ประเภทต่อสู้ มาคุโนชิตะมีความหนังเหนียว มันจะลุกขึ้นมาโจมตีศัตรูไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม ทุกครั้งที่มันลุกขึ้น โปเกมอนนี้จะกักเก็บพลังงานในร่างกายมากขึ้นเพื่อการพัฒนา ถนนหมายเลข106โอ้ ดูเหมือนว่าเธอจะส่งของได้อย่างดีเลยสินะ ทำให้ฉันนึกขึ้นได้ ฉันได้ข้อความจากประธานมุคุเกะ บอกว่ามีอีกเรื่องวานให้ไปทำ มันเกี่ยวกับชิ้นส่วนเดวอนที่เธอเอาไปคืนให้แกก่อนหน้านี้แหละ ดูเหมือนว่าพวกมันควรจะถูกส่งให้เพื่อนที่ชื่อคุซุโนกิที่อู่ต่อเรือในไคนะซิตี้ เรือลำนี้จะพาเธอไปส่งที่นั่นอย่างปลอดภัย เตรียมสมอพร้อมไปไคนะซิตี้แล้ว จัดไปครับ ไคนะซิตี้สินะ ยกสมอ พี่โกจัง เรากำลังจะเดินเรือกันแล้วนะ อาโห้ย เราขึ้นฝั่งในไคนะซิตี้แล้ว เดาว่าเธอคงจะไปหาผู้อำนวยการคูซูโนกิและส่งชิ้นส่วนเดวอนพวกนั้นสินะ ฉันทิ้งสมอในท่าเรือมารอบโลก แต่ที่ไคนะซิตี้เยี่ยมที่สุดแล้ว เธอเองก็เยี่ยม ในท่าเรือที่เยี่ยมคือเทรนเนอร์ที่เยี่ยม ปราสาททรายของพวกเราใช้เวลาสร้างนานมาก
พี่เอานี่ไปนะ พวกเราจะเอาทรายทั้งหมดในชายหาดมาสร้างปราสาทให้ยิ่งใหญ่ แล้วพวกเราก็จะเป็นราชินีกับราชา พี่เป็นคนรับใช้ไปนะ
Trainer Tips โปเกมอนเลเวลเดียวกัน ก็อาจจะไม่ได้มีสถานะเท่ากันเสมอไป ว่ากันว่าโปเกมอนที่ฝึกโดยเทรนเนอร์จะเติบโตและเก่งเร็วกว่าโปเกมอนป่า
ไม่ใช่ว่าลูกชายหาดดูเหมือนดอกไม้ยักษ์เลยเหรอ แม่จ๋า ถ้าพี่มองชายหาดจากบนฟ้า มันจะดูเหมือนสวนดอกไม้ยักษ์เลย
น้ำในสวนแถวๆนี้สะอาดนะ แต่จิกุซากุมะของฉันก็ยังคงเก็บขยะจากแนวชายฝั่งมาได้อยู่บ้าง น้ำสกปรกจะกลายเป็นฝน และปนเข้ากับแม่น้ำของเราที่เราใช้ดื่มกิน ถ้าเราก่อมลพิษกับทะเล ทุกอย่างก็จะกลับมาหลอกหลอนเราในที่สุด ถนนหมายเลข109
เด็กเล็กนะวิ่งไปทั่วเร็วมาก อย่าได้ละสายตาจากพวกเขาเพียงเสี้ยวเดียวล่ะ มันเสี่ยงมากเลย ฉันอยู่กับโปเกมอนตัวเอง เขาน่าจะโอเค แต่
หิวน้ำจัง ผมไปซื้อโซดาป๊อปที่บ้านชายทะเลได้นี่ หน่อย ผมเริ่มหิวแล้ว อยู่ในห่วงยางผมดูเหมือนโดนัทยักษ์เลย เฮ้ย battle เหรอ กับฉันเหรอ ที่จริงฉันแข็งแรงกว่านี้นะ ฉันแค่เมาเรือเหมือนหมาเท่านั้น ถึงฉันจะเป็นกะลาสีก็เหอะ
โยโยโย่เทรนเนอร์ ไม่ว่าพี่จะวิ่งจนร้อน หรือว่าเย็นเหมือนแมวนอน มานั่งชิลที่ร้านป้าป๋าก่อน โยโยโย่
บ้านชายทะเล ชอบ battle อย่างเร่าร้อนบนทรายร้อน สถานที่สำหรับเทรนเนอร์สายเดือด ถนนหมายเลข 109 ผู้คนและโปเกมอนต่างสนุกกับการแหวกว่ายในมหาสมุทรในเส้นทางน้ำนี้ มีบ้านชายทะเล ผมจะแสดงให้ดูว่าผมโปเกมอน battle เก่งขนาดไหน แต่อย่าร้องไห้ล่ะ ผมแพ้ ผมจะไม่ลง ถ้าโปเกมอนของผมสักตัว รู้ท่าที่พาผมขี่หลังข้ามน้ำได้ ผมจะได้ไม่ใช้ห่วงยางอีก
การ battle ที่น่าเบื่อมันไม่คุ้มเหนื่อยเลย การ battle ที่เร่าร้อนต่างหากที่จะทำให้เทรนเนอร์กับโปเกมอนแกร่งขึ้น นั่นมันว่าร้อนจริงๆ ฮึ่ม คอแห้งแล้วสิ บางทีฉันน่าจะไปซื้อโซดาป๊อป
ถ้าเธอกำลังมองหาการ battle ในบ้านชายทะเล ก็คงไม่มีใครเป็นเทรนเนอร์ที่เร่าร้อนไปกว่าฉันแล้ว พวก เป็นการ battle ที่เร่าร้อนจริงๆ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ พวก ไม่ว่ากี่ครั้งที่ฉันมาไคนะซิตี้ ฉันก็จะสนุกกับการ battle เร่าร้อน และโซดาป๊อปเย็นเจี๊ยบ
สั่งเบอร์เกอร์เป็นชาติแล้วยังไม่ได้สักที หงุดหงิดสุดๆไปเลยเนี่ย โอ้ยหิว มันมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับอาหารที่บ้านชายทะเลใช่ปะ ไม่ใช่ว่ามันดีเป็นพิเศษหรืออะไรสักอย่างหรอก แต่ฉันไม่อยากพลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปัญหาอะไรจะมาแย่งน้ำแข็งใสฉันหรือไง น่ะ นี่เธอมาจากไหนกัน โอ้ มันละลายแล้ว น้ำแข็งใสของฉัน ฉันเป็นเจ้าของร้านบ้านชายทะเล เรียกฉันว่ามิสเตอร์ทะเล ฉันชอบดูโปเกมอน battle ที่เร่าร้อนมาก ให้ฉันดูหน่อยซิว่าใจเธอเร่าร้อนแรงขนาดไหน ถ้าเธอเอาชนะเทรนเนอร์ทุกคนในนี้ได้ ฉันจะให้รางวัลเธอ คือชนะหมดแล้วครับ เธอเร่าร้อนแผดเผาจริงๆ การ battle พวกนั้นระเบิดลุกโชนเลย ฉันยิ่งกว่าพอใจซะอีก สำหรับความขอบคุณ ที่แสดงความร้อนแรงให้ฉันดู ฉันอยากให้เธอรับนี่ไป โซดาป๊อปครึ่งโหล ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ